ควายมาหลายเลยพี่น้องเฮา อุ้ย มีตัวงามๆ บัดนี้เบิ่งได้ไหมล่ะ
ครับ
เบิ่งนี่ไหม ใส่ปังแปดริ้ว ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวแม่ครับ
เอามา เอามาเบิ่ง เอามาเบิ่ง ปังแปดริ้ว เอามาเบิ่ง
ลูกปัง
เออ เอาเบิ่งปังแปดริ้วครับพี่น้องเฮา
กำไร
แล้วก็เขากล่อมคือแม่เราอยู่เนาะ
ครับ มีใบมีหลอดครับ
เออ มีเอกสาร มีใบ มีหลอดเนี่ย
ครับ
อายุเท่าใดแล้วครับ
อันนี้ปี ฮะ ปีหนึ่ง ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งพอดีเนาะ
แม่น ออก
บัดนี้แม่เพิ่นใส่หยังไว้อีกนะ
แม่ได้หกกระตกน้องมันหกกระได้เดือนหนึ่งนี่
<laughs> ได้น้องอีก ปาด ถี่แฮง <laughs> ถี่แฮง
เดือนหนึ่ง
เขาให้เท่าใดแล้วครับตัวนี้
บ่ทันได้ว่า
บ่ทันว่าเนาะ
มื้อเช้ามันก็มาถามกันอยู่
ที่
ครับ
เขาเจ้าให้หลายปานใดล่ะ
ผมบ่ทันได้ว่า
โอ้ บ่ทันว่า
แต่ว่า
มาลงเพจนี่เตือนไว้ก่อนนะ
ครับ เถิกน้อยมื้อนี้
เออ
นายฮ้อยก็มาแล้ว
บักเถิกน้อยให้นายฮ้อยมานำเอาซะเนาะ
<laughs> มื้อเช้ามันก็มาครับ
อ้ายเราเลยตนไว้ไปลงบักเถิกน้อยยามใดเลยตน เลยตน
นี่ลูก
ลูกผู้ใดครับเนี่ย
ลูกช้างอุดร
ลูกช้างอุดร
ครับผม
เป็นน้องของไอ้นี่เนาะ
น้องตัวที่สอง อันนี้น้องตัวที่หนึ่ง
ตัวนี้ลูกแรกของแม่เราเนาะนี่
แม่นครับ แม่น
เออ แม่เราเขากล่อมนะครับ บัดนี้บักหลานปู่เบิ่มนี่ก็เลยเขากล่อมนำแม่ มันชื่อหยัง มันมีชื่อบ่
อันนี้ชื่อบักลอ
บักลอ
<laughs> ทองลอ
บักลอนะครับผม ลอซ้ำคนไทยคลิปบ่
<laughs>
ไอ้ลอนะครับผม อายุตอนนี้เราก็สิ 2 ปีกว่าเนาะ
2 ปี 8 เดือนครับ
2 ปี 8 เดือน
ผมได้มาตัวนี้ซ้ำ
อ๋อ
ซ้ำนั่นล่ะ เออ แม่นำก้นแม่มา
2 ปี 8 เดือน แสดงว่าผู้สาวเราก็มีแล้วเด้นี่แถวนี่
หนึ่ง สอง
ใส่หมดแล้ว
สาม สี่
มันใส่หมดแล้ว
แม่นครับ
เออ เอาของเฮาหั่นละใส่
แล้วก็ของพี่น้องอีก
ครับ
สองตัว
เออ เอาของเฮาใส่ คันมันลูกคนละแม่แล้ว ใส่บ่เป็นหยัง ว่าแต่อย่าเอาไปใส่แม่เจ้าของ
อยู่นี่ ผมจะเอาทันบ่นี่ล่ะ
เอา